สวัสดีทุกคนมาแซบมาแซบมาแซบกันอีกแล้วนะคะ เป็นเมนู
อืมอร่อย
ถ้า พบกันกุแต่ในต่างแดนก็จะพากินถั่วเน่า <laughs> แต่วันนี้สอนอแหม่มพากินอีกแล้วก็คือติดใจด่านสกัดลาว นะคะ นี่ ตำหอยแครงค่ะตำหอยแครง ตำหอยแครงมานะคะ เพิ่มหอยเบิ้ลมาอีกนี่ ของเขาอร่อยจริงๆนะ ใครอยู่ชัยภูมิก็ไปกิน แต่ของเราก็สั่งแพนด้ามาเลย มาโซยกันเลย วันนี้กินแบบสุภาพนะคะ กินแบบสุภาพอ่ะ น้ำลายสอ โอเคไหมคะคุณติ๊ก
โอเคค่ะ
ใช้ได้นะคะใช้ได้อร่อยค่ะ ด่านสกัดลาว ชื่อร้านเขาเหรอลูก
ใช่แล้ว อืม
ปีกไก่เขาอยู่ไหนเนี่ย
อืม
ก็คงจะเจ้าเฉือนได้กับฟ้าห้องบึ้มไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียง แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บกับยายแหม่ม
อืม ยาย น้ำปลาร้ามันได้ นัวมาก หอยเป็นตัวตัว นัวจริง
น้ำปลาร้า
ๆอันนี้นัวมากนัวกว่านี้อีกยาย
อันนี้ตำข้าวโพด ตำข้าวโพด
แซ่บ
ก็จะเป็นหวานตัด
เป็นไงคะ แซ่บป่ะ
ปีกไก่เขาโอเคอยู่ กรอบ มีกลิ่นอายของกระเทียม โรย